สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้เราเอามากันดึกนิดนึงนะครับบังเอิญมีเพื่อนคนหนึ่งเขาถามว่าเขาให้เราอยากให้ให้ผมสอนวิธีการถอดเจ้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งให้นะครับก็เลยอ่ะมามาดูกันวันนี้เราจะถอดยันชุดลั่นไกเลยนะครับว่าถอดกันยังไงแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมสอนถอดอะวิธีประกอบกลับก็คือดูดูวิดีโอย้อนหลังไปแล้วกันนะครับ <laughs> มันเสียเวลาครับเวลาเอ็นคลิปมันนานเครื่องมันช้าครับโอเคมามาดูกันวิธีถอดเจ้าหนึ่งเก้าหนึ่งทำยังไงบ้างนะครับวันนี้เราจะถอดกันยกชุดเลยนะครับเริ่มต้นนะครับหยิบปืนขึ้นมาครับแล้วก็ปลดแมกกาซีนออกมาก่อนนะฮะ นี่ common sense อยู่แล้วบางคนลืมครับบางคนลืมนะฮะถอดแมกกาซีนออกมาก่อนนะฮะปึ๊บหลังจากนั้นทำยังไงครับถอดถอดสไลด์ถอดสไลด์ยังไงครับขึ้นขึ้นสไลด์ขึ้นมานะฮะทีหนึ่งนะครับแล้วเลื่อนเจ้าตัว เนี่ยฮะมันจะมีตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจุดที่แขวนสไลด์นะฮะตรงนี้เห็นนะฮะมันจะมีติ่งบากขึ้นมานะบากนี้คือแขวนสไลด์อันนี้คือบากเขาสำหรับกดสไลด์นะฮะ ปึ๊บปลดคันแขวนสไลด์นะฮะกดใช้อีกข้างหนึ่งกดนะฮะให้ให้เจ้าบากเนี่ยบากของตัวตัวตัวปลดคันแขวนสไลด์เนี่ยตรงกับตรงเงี่ยงข้างบนเนี่ยนะฮะแล้วกดติ่งข้างนี้นะครับ พื้นฐานการถอดเจ้าหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะจะถอดเหมือนกับพวก high capa พวกอะไรพวกนี้หมดเลยเพราะปลาพื้นฐานเดียวกันนะฮะอ่ะมาดูกันนะครับปึ๊บกดอีกข้างหนึ่งฮะกดปึ๊บ เบิร์นตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวที่ใช้ถอดนี่ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว อ่า อี จี เจ็ดสองศูนย์ ตัวแรกเลยล็อตแรกๆเลยนะฮะเมื่อห้าปีที่แล้วตัวนี้อายุก็เยอะพอสมควรนะฮะปึ๊บนะฮะปึ๊บถ้าถ้าเป็นล็อตหลังๆเนี่ยมันจะกดปุ๊บเด้งออกมาได้เลยนะฮะเจ้าตัวนี้ของผมมันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะฮะปึ๊บ นะฮะแล้วก็ถอดเจ้าตัวนี้ออกมานะถอดเป็นแขวนสไลด์ออกมานะฮะ ไม่แน่ใจภาพเห็นชัดหรือเปล่านะถอดออกมาแล้วนะครับหลังจากนั้นนะเลื่อนสไลด์ออกไปข้างหน้านะครับ ปึ๊บนะฮะออกอย่างนี้นะครับก็จะแยกเป็น ท่อนบนกับท่อนล่างนะครับอย่างนี้คราวนี้เรามาดูกันนะฮะไอไอท่อนบนเนี่ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่มันมันแทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการถอดเลยท่อนบนใช้มือเดียวก็โอเคแล้วนะครับ มาเรามาดูท่อนบนกันก่อนเอาเอาเอาเจ้าตัวปืนไว้นี่ก่อนนะฮะท่อนบนนะครับยังไงบ้างนะฮะ ใช้นิ้วโป้งนะดันไอตัวสปริงไกด์เนี้ยมาข้างหน้าปึ๊บเห็นนะ นะแล้วก็แล้วก็เลื่อนออกนี้ ปึ๊บนะครับ โอเคไหมนะฮะเลื่อนออกอย่างนี้ตามไม่ทันก็ก็เอ่อกรอย้อนไปย้อนมาดูได้นะฮะปึ๊บ จริงๆเจ้าตัวเนี้ยอ่าตัวตัวบล็อกของเจ้าตัวสปริงไกด์เนี่ยจริงๆมันต้องเด้งออกข้างหน้าแต่สำหรับบีบีกันเอาออกข้างหลังครับนะฮะตรงนี้นะครับกดกดปึ๊บนะครับปึ๊บ นะฮะเห็นไหมออกมาแล้วนะฮะ จริงๆแล้วหลักการการถอดเนี่ยคือควรจัดให้เป็นระเบียบนะฮะเราจะได้รู้อะไรถอดมาจากตรงไหนนะครับจากนั้นนะครับเราก็บิดเจ้าตัวปากลำกล้องนะฮะบิดเจ้าตัวนี้นะปากลำกล้องปุ๊บเห็นไหมมันบิดได้เห็นไหมจากเมื่อตอนแรกจะอยู่อย่างนี้นะฮะขวางอยู่บิดปุ๊บนะครับ แล้วเลื่อนออกด้านหน้านะอย่างนี้นะครับ นะครับบูทลำกล้องออกนะครับ จากนั้นก็เอา อ่า outer barrel เลื่อนออกข้างหน้าอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บโอเคไหม สงสัยอะไรไหมครับอ่าดูดูกันไปนะสงสัยก็โพสต์ถามกันมานะครับปึ๊บนะฮะ จากนั้นอ่าตอนนี้จริงๆจริงตอนเนี้ย ก็แทบจะหมดของท่อนท่อนบนแล้วนะฮะแต่ว่า อ่าเพื่อนบางคนต้องการเอาไปปัดนะฮะเอาไปปัดเงาอะไรอย่างเงี้ยบางคนอ่าชุดที่เป็นสไลด์เหล็กเนี่ย ไซส์ zinc alloy เนี่ยเอาไปปัดเงาก็เนี่ยอ่าต้องถอดชุดกระบอกสูบตัวนี้ออกมาก่อนนะฮะปึ๊บ จากนั้นนะเราก็จะถอดเจ้าหกเหลี่ยมอ่ากระบอกสูบนี้มาโดยใช้หกเหลี่ยมนะฮะบางตัวก็จะเป็นน็อตบางตัวก็เป็นหกเหลี่ยมมันแล้วแต่แต่สำหรับจุดนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะฮะขันออกมานะฮะ โอเคนะครับพอขันเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วนะฮะก็ถอดออกมาให้เรียบร้อย นะครับ ถอดมา แล้วนี่นะฮะชุดนี้ อ่าชุดน็อตอ่าตรงกระบอกสูบมานะฮะนะฮะอย่างนี้ นะครับเอาออกมาปึ๊บจากนั้นนะครับสำหรับคนที่เป็นเบลหรือเป็นมารุอิเนี่ยระวังชุดอ่าชุดตัวเนี้ยหลุดนะครับนิดหนึ่งแล้วก็สำหรับในบางรุ่นอ่ะอ่าเราจะต้องใช้ ไขควงนะครับขันเจ้าน็อตตรงนี้ออกมันจะเป็นน็อตตัวเล็กตรงนี้นะฮะไขควงปากแบนนะขันออกเอ้ยไขปากแฉกขันตัวนี้ออกมานะฮะแต่ว่าในบางรุ่นนะฮะไม่ต้องครับบางรุ่นก็ใช้วิธีดึงลงมาได้เลยนะฮะ ปึ๊บ สำหรับเจ้าตัวนี้จะใช้ปึ๊บต้องใช้การแหกนิดนึง นะครับ เห็นไหม แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะเลื่อนชุดกระบอกสูบออกมานะครับลองนิดนึงนะเห็นไหมศูนย์หลังหลุดมาแล้วนะครับศูนย์หลังหลุดมาแล้ว ครับอย่างนี้นะฮะเอาชุดนี้ก็เอาไปปัดได้เลยนะปัดเงาได้เลย นะครับปึ๊บตัวนี้เจ้าตัวนี้สปริงเราอยู่อย่างนี้นะครับ จะเป็นอยู่อย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่กระบอกสูบมีปัญหานั่นแกะเจ้าตัวนี้ออกมาเอาสปริงออกปุ๊บเลื่อนนะครับเปลี่ยนกระบอกสูบเตือนนิดนึงครับอ่า ล็อตหลังๆเนี่ยกระบอกสูบเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้ลิ้นมานะฮะมันจะมีลิ้นอยู่ข้างในนะฮะต้องประกอบลิ้นก่อนนะครับถ้าเสียบกระบอกสูบเฉยๆยิงมันไม่ไปนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะมันจะไม่ blowback มันไม่มีลิ้นอยู่มันจะมีลิ้นอยู่ตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าในภาพเห็นหรือเปล่ามันจะมีลิ้นอยู่ด้านในต้องประกอบลิ้นเข้าไปก่อนนะฮะถ้ามองเข้าไปนี้จะเห็นมีลิ้นนะฮะถ้ามองเข้าไปแล้วกลวงๆเนี่ยแปลว่ายังไม่ได้ประกอบลิ้นนะครับมาเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู เป็นชิ้นๆเลยนะฮะโอเคไหม สงสัยถามได้นะครับโพสต์ถามกันได้นะครับมามาดูต่อ หลังจากนั้นครับจะท่อนล่าง ท่อนล่างไปอย่างนี้นะอย่างที่เราเคยเห็นกันนะครับถอดยังไงนะครับผมจะมาสอนกันต่อนะครับ อ่าเริ่มต้นเอาประกับออกก่อนครับไม่ต้องแปลกใจประกับผมอาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านครับเพราะผมเอาประกับปืนจริงมาใส่เนี่ย นั่นแหละ ปึ๊บนะฮะขันออกมานะฮะเตือนนิดนึงสำหรับบางรุ่นนะฮะไอไอตรงตรงรูน็อตตรงเนี้ยอย่าขันแน่นนะครับขันแน่นปุ๊บแตกเลยนะครับเอ่อมันแปลกดีตรงสมัยก่อนเนี่ยเจ้าเบลเนี่ย ยี่ห้อเบล อี จี เจ็ดสองสามเนี่ยกับเจ็ดสองศูนย์เนี่ยอ่าในเจ็ดสองสามแปลกแปลกคือว่าเจ็ดสองสามเนี่ยอ่า body เป็น zinc alloy แต่รูน็อตตัวเนี้ย รูน็อตตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับรูน็อตตรงนี้เป็นพลาสติกกลับกันครับส่วนไอ้เจ้าตัว อี จี เจ็ดสองศูนย์ body พลาสติกครับ รูน็อตเป็นทองเหลืองแปลกไหมครับผมว่าเบลมันประหลาดประหลาดหรือเปล่าครับ นะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับขันข้างซ้ายและขันข้างขวาออกให้หมดนะครับ นะครับตึ๊ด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  เอ่อร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> บังเอิญผมเป็นคนขี้ร้อนไม่ต้องแปลกใจนะอาจจะได้ยินเสียงพัดลมเป่าอยู่เพราะว่าเอ่อตอนนี้เปิดไฟเพื่อให้ภาพออกมาชัดเจนนะฮะกลัวว่าทำออกไปแล้วแล้วดูกันไม่ได้พอดูกันไม่ได้ปุ๊บ ไอ้บอยซวยอีกครับโดนด่าอีกเออผมก็งง ครับผมรู้สึกผมจะเป็นคนเดียวที่โดนด่าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะดูกันต่อนะครับ อ่ะเอาออกนะฮะปึ๊บถ้าเป็นประกับเดิมตัวนี้จะเป็นพลาสติกแล้วจะมีมีโลหะ ถ่วงอยู่ข้างในนะฮะแต่ว่าสำหรับเจ้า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 ตัวนี้ของผมเป็นไม้ไม้จริงไง นะครับ เคยเอามาขายอันละสี่ร้อยบาทนะครับสมัยนู้นโอเคจากนั้นทำไงต่อนะฮะนกง้างไว้นะครับปึ๊บนะครับ อ่าดันตรงนี้เข้าเซฟนะฮะ ยกนี้ออกมาชุดนี้นะฮะชุดนี้ออกมา วางไว้ตรงนี้นะครับ เอ๊ะภาพเห็นหรือเปล่า อ่าตรงนี้นะครับต้องค่อยๆเลื่อนชุดเก่าออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวมองเห็นกันไม่ชัดนะครับคือง่ายๆหลักการพวกนี้คือเวลาเวลาถอดประกอบเนี่ยอ่าพยายามเรียงเรียงให้รู้ว่าตัวนี้มาจากไหนอะแล้วคุณจะประกอบง่ายนะครับหลังจากนั้นนะค่อยๆค่อยๆเลื่อนเจ้าตัวนี้อ่า อ่าดึงเจ้าตัวนี้ออกมานะเจ้าตัว ตัวตัวตัวเซฟ นะครับเลื่อนออกมานะคือต้องต้องต้องงัดขึ้นนะครับงัดขึ้นแล้วก็ดึงออกมานะฮะ อย่างนี้นะ safe safe ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับคืออ่าคุณที่ถามผมเนี่ยชื่อคุณธนาวุฒิอ่าเขาจะเอาไปปัดคราวนี้เขาไปปัดเงานี้ผมก็เลยถอดให้หมดทั้งตัวเลยแล้วแล้วก็เผื่อคุณจะไปปัดเงาได้นะครับเผื่อจะปัดนกปัดอะไรปัดทั้งตัวออกได้นะมามาดูกันต่อจากนั้นนะครับใช้เหล็กส่งกดเจ้าตัวนี้นะตัวเจ้าสปริงตัวนี้ นะครับอึ๊บค่อยๆกดนะฮะอึ๊บเบิร์นตัวนี้โดนมาเยอะก็เลยค่อนข้างค่อนข้างหลวมนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับปืนคูของผมเลยนะนะถอดเจ้าหมุดตัวนี้ออกนะฮะหลังจากนั้นระวังนิดนึงครับ เอาเจ้าตัวนี้เลื่อนออกมานะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนไอตัว เจ้าเจ้าตัวนี้ออกมาเจ้าตัวหลังอ่อนออกมานะฮะปึ๊บนี่นะครับแหนบสามชายนะครับตัวควบคุมระบบการยิงทั้งหมดของปืนนะฮะอยู่ที่แหนบสามชายตัวนี้นะครับแหนบสามชาย นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจภาพเห็นเห็นชัดหรือเปล่าคือคุณต้องวางให้ถูกท่านี้นะฮะคือถ้าเข้าไปตัวไหนตัวหนึ่งเข้าไปขัดวางผิดท่าเนี่ยปืนจะยิงไม่ได้นะฮะเตือนไว้ก่อนนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะฮะไม่รู้ในภาพเห็นชัดหรือเปล่านะครับมาเอาแหนบสามชายออกปึ๊บนะครับนี่อยู่นี่นะครับ ปึ๊บเรียงให้เรียบร้อยนะฮะเรียงให้เรียบร้อยผมอยากให้ เห็นกันชัดๆว่าเวลาผมผมถอดอะไรผมจะเรียงเป็นชุดว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับมามาดูกันต่อนะครับ จากนั้นเอาอะไรออกดีนะฮะ เอาหมุดหมุดชุดนี้ออกนะหมุดตรงนี้ปึ๊บนะฮะ เห็นไหมผมกดปุ๊บออกด้านข้างหนึ่งแล้วปึ๊บอยู่นี่นะฮะเอาออกมานะครับจริงๆแล้วถ้าคุณถอดบ่อยๆอ่ะอีกหน่อยคุณก็ แทบจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องจำนะครับคือถ้าวางกองกองกันเนี่ยอย่างผมวางกองกองกันอยู่ผมก็จำได้น็อตตรงไหนเป็นของตัวไหนนะฮะมามาดูกันต่อนะครับหลังจากนั้นนะครับจะถอดเจ้าชุดลั่นไกตัวนี้ออกยังไงนะฮะ ใช้ไขควงปากแฉกขันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขันให้ ตึ๊ดนะฮะ ขันมันออกมาเอ่อบางตัวตรงนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของของแต่ละตัวนะฮะอ่ะวางเรียงไว้ให้เรียบร้อยนะฮะจากนั้นจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ นะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นน็อตตัวนี้ตกปากแฉกเหมือนกันปึ๊บนะครับ ออกมานะครับ เมื่อกี้สิ่งที่หลุดออกมาคือเจ้าตัว ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นอ่าผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ผมเรียกว่า cut off ละกัน cut off เหมือนกันในในเจ้าเจ้าตัวไฟฟ้าครับเจ้าตัวเนี้ยจะเสียบอยู่ด้านข้างนะฮะนี่นะฮะ เจ้าตัวนี้จะเสียบอยู่ด้านข้างตัวนี้ semi หรือ auto ได้เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เลยครับจริงๆเจ้า Extreme ก็พัฒนามาจากอันนี้ครับนั่นแหละ มันจะเสียบอยู่ด้านข้างตรงนี้ นะฮะอยู่นี่ มันจะวางอยู่อย่างนี้นะฮะ มันจะอยู่นี่ตัวนี้เป็นตัว cut off ของมันนะฮะมันจะดีดให้ semi หรือ auto ได้ก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับนั่นแหละมาถึงเวลากดเจ้าตัวนี้ลงมาตึ๊กนะฮะกดปุ๊บ ออกข้างล่าง เลื่อนออกข้างล่างปุ๊บ นะเจ้าตัวนี้จะหลุดมาอย่างนี้ นะครับถอดมาเอ่อบางคนที่เป็นแล้วก็ก็สอนเพื่อนๆหน่อยก็ดีนะครับเอ่อเป็นแล้วเก็บไว้ตายไปเท่านั้นนะครับ นั่นแหละสอนไปนะครับนะครับไม่ผิดแล้วครับประเทศชาติได้พัฒนา นะครับจากนั้นนะฮะหมดแล้วก็ยกชุดลั่นไกออกมา ค่อยๆยกนะฮะปึ๊บ นะครับปึ๊บ นะฮะ ออกมาแล้ว ง่ายไหม ไม่ยากเลยเนาะ ทำไมกักกันจังเลยไม่รู้จะกักกันทำไมนะครับนะระวังสปริงตัวนี้หลุดนะฮะระวังสปริงตัวนี้หลุด จากนั้นนะครับถอดจะไม่หมดนะครับ มาถอดเจ้าตัวนี้ต่อนะครับ เจ้าตัวนี้ตัวนี้คือตัวสปริงล็อก magazine นะใช้ไขควงปลอกแบนเล็กหน่อยนะฮะเสียบเข้าไปปุ๊บ นะครับบิดทวนเข็มนาฬิกา จากตั้งฉากก็เป็นขวางนะฮะปุ๊บเห็นไหม คุณจะเลื่อนออกมาได้ ปุ๊บค่อยๆบิดออกมาปุ๊บ เห็นนะครับอ่านี่ออกมาแล้วเห็นไหมไม่ยากเลยฮะ กักกันทำไมเก่งแล้วก็เท่านั้นนะครับตายไปก็เท่าโลงอะครับ <laughs> ไม่ใครใหญ่กว่าโลงครับ นั่นแหละรีบสอนไว้เดี๋ยวจะรีบตายแล้วครับเบื่อโลกนี้แล้วครับโอเคไหมเนี่ยเลื่อนเลื่อนไกไว้ด้านหลังนะฮะ ครับ โอเคเวลาในกล้องหมดพอดี หวังว่าคงจะประกอบกันได้นะครับอยากรู้ว่าประกอบยังไง กรอย้อนหลังครับนะจากนั้นเอาไกใส่เข้าไปเอานั่นใส่เข้าไปจบโอเคนะครับหมดเวลาแล้วสำหรับคลิปนี้ง่ายๆนะครับสปอนเซอร์ไม่มีเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าอยากได้เอ่อรีวิวซ่อมปืนเขาอยากได้รีวิวปืน